ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับพรานผึ้งหลวงนะครับ พรานเอชีวิตกับธรรมชาตินะครับผม วันนี้ก็หมายตีผึ้งหลวงหนึ่งหลังนะครับ หลังจากที่ว่าห่างหายกันไปนานนะครับผม ไม่มีฝนมันตกด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ออกหาด้วยนะครับพอดีว่าหลังนี้มี คนชี้เป้านะครับผมเขาบอกว่าอยู่ตรงบอกตำแหน่งมานะครับ ก็เลยลองมาเช็คดูนะครับ ส่งได้แล้วนะครับผม ก็จะแก่จะอ่อนเดี๋ยวมันต้องไปดูกันนะครับ เพราะว่ามันไปมี หนามคุมนะครับ เป็นกระเซิงเลยนะครับผม ไม่พ้นหนามนะครับผมป่าแถวนี้ <laughs> เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปชมรังนะครับ แต่ก่อนจะไปชมรังก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผม ไปครับเดี๋ยวจะให้ชมรังกันครับ นี่นะครับ ต้นนี้นะครับต้นที่เขาจับนะครับผม ชะลูดขึ้นไปเลยครับผม นี่ เห็นไหมครับ แต่ทรงได้อยู่นะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ ทรงกำลังดีนะครับผมอาจจะแก่นิดหน่อยนะครับจะแก่จะอ่อนเดาอีกแล้ว <laughs> ซึ่งช่วงฝนด้วยมันจะพองตัวนะครับผม หลังมันจะพองๆนะครับแต่ว่าทรงนี้ผมว่าน่าจะได้นะครับผม นี่ครับหนามเห็นไหมครับเห็นหนามไหมครับสารเนี่ยครับ นี่ครับ หนามคุมแน่นอีกแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีช่องไปได้อยู่นะครับ ต้นนี้ตอนแรกว่าจะตีทอยแต่ว่ามันมีเถาวัลย์อยู่นะครับ เป็นเถาวัลย์ของต้นหนามเล็บเยียวนี่นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับมันขึ้นไปเกือบถึงรังเลยครับถึงรังเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะโหนเถาวัลย์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปจัดการหนามบนหลังคอนอีกนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปรอชมกันต่อเลยนะครับผม ต้องอบต้องไต่เถาวัลย์ขึ้นนะครับ ไปครับ ครับผมก็ สรุปว่า ต้องตีทอยนะครับต้นนี้ เมื่อกี้ผมขึ้นโหนเถาวัลย์ขึ้นไปนะครับผมขึ้นโหนเถาวัลย์ขึ้นไปกิ่งมันผุข้างบนนะครับ โอ้อันตรายนะครับผมต้องเช็คให้ดีๆนะครับ มองไม่เห็นนะเพราะกิ่งมันพาดกันอยู่ข้างบนนะครับว่ามันผุเราไม่มองเรามองไม่เห็นนะครับผม เมื่อกี้โหนไปได้ครึ่งครึ่งครึ่งทางนะครับกิ่งมันผุหักลงมานะครับแต่ว่ายังมีกิ่งอีกกิ่งหนึ่งให้ผมได้จับนะครับนี่ครับ นี่ครับกิ่งนี้นะครับนี่ครับ มันผุปลายนะครับผมเห็นไหมครับเนี่ยครับ ปลายกิ่งมันผุนะครับเรามองไม่เห็นนะครับนี่ครับ หล่นลงมานะครับ เห็นไหมครับ พอดีว่าผมยังเกาะกิ่งนี้อีกกิ่งหนึ่งนะครับผม ไม่งั้นถ้าไม่มีกิ่งนี้ผมคงร่วงนะครับนี่ครับ เนี่ยมันขึ้นคู่ไปเมื่อกี้ขึ้นไปคู่ นี่นะครับ โอ้ยนั่นนะครับกิ่งมันไปผุอยู่ตรงง่ามบนนะครับมองไม่เห็นนะครับผม เกือบลุเกือบหล่นเกือบร่วงต้นนะครับ กะว่าจะไม่ตีทอยแต่ต้องใช้ทอยแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปรอชมมันต่อเลยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ครับผม โอ้โหสางหนามขึ้นมาตอนนี้ก็ได้มาถึงรังแล้วครับผมเห็นไหมครับ รังอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับดำๆเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่ครับเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ชมนะครับผม นี่ครับ เห็นครับ โอ้คิดว่าจะแก่นะครับแต่ว่า เนี่ยครับ เต็มแผ่นนะครับแต่ว่าไม่รู้ถอดวงกลางหรือเปล่าครับ มองตอนมองข้างล่างตอนแรกก็นึกว่าจะประมาณสักเมตรหนึ่งนี่ประมาณเมตรสามนะครับ ดูความยาวนะครับผมนี่ครับ จากท้ายหลังถึงหัวหลังนะครับเห็นไหมครับ มองจากข้างล่างมันบอกแล้วมันมันมองยากนะครับผมมันสูงนะครับเห็นไหมครับ แต่เรื่องน้ำยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวจะปัดตัวให้ดูนิดนึงนะครับผม โอ้โห นี่ครับ แก่จริงด้วยครับผม นี่ครับถอดวงในไปนิดนึงนะครับผมเห็นไหมครับ แต่ว่าหัวน้ำยังไม่เห็นนะครับผม โอ้โหปิดตาสวยครับ เห็นไหมครับ โอ้โหเห็นไหมครับปิดตานิดนึงนะครับผม โอ้เดี๋ยวขอตัดนะครับ ครับผมได้มุมนี้นะครับผมเหมาะที่สุดแล้วนะครับ ก็อาจจะเห็น ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ไปรอชมต่อนะครับผม หนามเยอะจริงครับ นะครับ ปิดตาสวยงามครับผม ก็มีถอดไปบ้างแล้วครับ นี่ครับ มาชมตัดกันเลยนะครับผม ในมุมนี้นะครับกิ่งนี้บัง เห็นแจ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวไม่เลิกเดี๋ยวไม่เลิก ทำสวยนะครับผม โอ้ โอ้ ออกนอกถุง เสร็จสิ้นภารกิจที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ นี่เราก็จะปล่อยไว้เขาต่อ ถอดไปนิดนึงนะครับผมตัวเราก็จะขอไปให้คนที่ว่าชี้เป้า นิดนึงนะครับผม โอ้โห เริ่มกลัวนะครับ นี่เราก็จะปล่อยให้เขาขยายต่อนะครับมันแก่นะครับผม ครับอีกเช่นเคยนะครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ